เทศบาลยะหายินดีต้อนรับ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนุชฟิดดาวมายิ รหัสนักศึกษา 406523008 สาขาวิชานวัตกรรมการพัฒนาชุมชน กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 4 ขอบคุณค่ะ
จากการที่ข้าพเจ้าได้ฝึกประสบการณ์วิชาชีพที่สำนักงานเทศบาลตำบลยะหา ซึ่งข้าพเจ้าได้รับผิดชอบด้านลงทะเบียนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ลงทะเบียนเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด ลงทะเบียนเบี้ยยังชีพผู้พิการ และงานที่ได้รับมอบหมาย โดยในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพในครั้งนี้ ข้าพเจ้าได้มีโอกาสพูดคุย ได้ศึกษาการทำงานภายในหน่วยงาน จากการศึกษาและพูดคุยพบว่า ในเขตเทศบาลตำบลยะหา มีการดูแลและส่งเสริมผู้สูงอายุในชุมชน โดยในพื้นที่มีชมรมผู้สูงอายุเกิดขึ้น ซึ่งผู้สูงอายุในพื้นที่ประสบปัญหาด้านสุขภาพ เช่น อาการปวดเมื่อย เคล็ดขัดยอก และฟกช้ำ นั้นนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหา จึงได้คิดค้นกับชมรมผู้สูงอายุในการทำน้ำมันไพล เพื่อสร้างกระบวนการการมีส่วนร่วมของผู้สูงอายุ โดยในชุมชนมีสมุนไพรท้องถิ่นที่สามารถนำมาผลิตเป็นน้ำมันไพลได้ วัตถุประสงค์ เพื่อสร้างกระบวนการการมีส่วนร่วมในการทำน้ำมันไพลให้กับผู้สูงอายุ ขั้นตอนแรกนำไพลและขมิ้นมาล้างให้สะอาด ขั้นตอนที่สองขูดเปลือกออกบางๆ จากนั้นหั่นเป็นแว่นบางๆ หรือหั่นชิ้นเล็กๆ เพื่อให้ความร้อนสามารถเข้าถึงสารสกัดสำคัญได้ง่ายขึ้น เมื่อล้างและหั่นเรียบร้อยแล้ว ตั้งกระทะแล้วใส่น้ำมันพืชประมาณครึ่งกิโลกรัม หลังจากนั้นให้เริ่มเคี่ยวไพลและขมิ้นในน้ำมันด้วยไฟอ่อน ค่อยๆ คนเป็นระยะๆ เพื่อป้องกันไม่ให้ไพลติดก้นกระทะจนไหม้ จากนั้นเตรียมหม้ออีกใบใช้ไฟอ่อนสำหรับละลายการบูรและพิมเสน เมื่อเคี่ยวไพลกับขมิ้นได้ที่แล้ว พักน้ำมันไว้ให้คลายร้อนลงเล็กน้อย ก่อนจะกรองใช้ผ้าขาวบางกรองเอาเฉพาะน้ำมันออกจากกากไพล หลังจากกรองแล้วให้พักน้ำมันไว้เย็นสนิท จากนั้นจึงบรรจุใส่ขวด ควรเลือกภาชนะที่สะอาด แห้งและปิดฝาสนิท
นวัตกรรมที่นักศึกษาทำเป็นไงบ้างคะ
ค่ะในส่วนนวัตกรรมที่นักศึกษาทำนะคะ เป็นนวัตกรรมก็คือการมีส่วนร่วมในการทำน้ำมันไพลจากสมุนไพรท้องถิ่นนะคะ ซึ่งเป็นแนวคิดที่เกิดจากการเห็นคุณค่าของสมุนไพรพื้นบ้าน โดยเฉพาะไพลนะคะ ซึ่งไพลมีสรรพคุณช่วยลดอาการปวดเมื่อย ฟกช้ำ แล้วก็แก้อักเสบได้ดี โดยได้นำความรู้จากภูมิปัญญาชาวบ้านมาพัฒนาร่วมกับการสกัดน้ำมันไพลในแบบที่สะอาดปลอดภัย และใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่งจุดเด่นของนวัตกรรมนี้ก็คือการเปิดโอกาสให้คนในชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมทุกขั้นตอน ตั้งแต่การปลูกจนถึงการบรรจุภัณฑ์ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจและเพิ่มรายได้ให้กับท้องถิ่นนะคะ อย่างไรก็ตาม ยังมีบางเรื่องที่จะต้องปรับปรุง เช่น การให้ความรู้ด้านมาตรฐานความสะอาด การออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะให้นวัตกรรมนี้สามารถก้าวไปสู่ในระดับที่กว้างขึ้นในอนาคต
Ayoh pakai minyok panah raso bekno, sedak dok?
Sedak lah. Panah molek. Lepah tu ko kembo peruk apo tu sedak lah, lomo-lomo, sakit-sakit urat, sakit lutut. Dah banyok lagi sakit-sakit belake pun dok lomo yo sokmo. Guno baik sungguh ni. Kalu habih ni raso nok beli lagi. Kalu ado di luar. Sedak ni minyok ni.